สวัสดีครับเบสเฟรนนะครับ วันนี้อยู่กับ Product นะครับของทาง Rock Planet นะครับ ก็คือ Electro-Harmonix นะครับ รุ่น Battalion นะครับ ก็ตอนนี้เฮียให้มาลองทำ Unbox ดูผมเองอะ่ะ ไม่เคยใช้ Overdrive เลยในชีวิตนี้ หรือว่าแบบ Preamp ที่มี Overdrive อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นสายแจ็คเส้นเดียวเสียบเข้าตู้นะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะลุยไปด้วยกันนะครับซุยไปด้วยกันนะครับ ไปไปลองกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวลองปรับดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ Battalion นะครับ คราวนี้ตอนนี้ อี คิว ทุกอย่างผมปิดก่อนแล้วกันนี่ยังไม่ได้เปิดนะ ก็คือทุกอย่างปิดหมด แล้วก็มี อี คิว ที่เป็นย่านเบสกับแหลมที่ผมปรับเที่ยงไว้นะครับ คราวนี้อันนี้เป็นสัญญาณเบสเปล่าๆก่อนคราวนี้ถ้าเกิดเราเปิดตัวตัว Battalion ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมผมตั้ง volume ไว้ที่เก้าโมงนิดๆเกือบสิบโมงเก้าโมงครึ่งนะครับ ซึ่งสัญญาณจะใกล้เคียงกับสัญญาณที่ยังไม่ได้เปิดเนาะคราวนี้ ถ้าเราเพิ่ม level gain เอ่อเลเวลมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆความตามความดังนะครับ เช่นยกอย่างเปิดเป็นเที่ยงก็ตามอันนี้ง่ายๆ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรนะครับ กลับไปที่เดิม คราวนี้ไปดูที่ปุ่มสีดำนะครับ ขวามือสุดนะครับ สองปุ่มนี้ ก็คือย่าน เริ่มจากย่านที่เป็น low ก่อนละกันนะครับ low เนี่ยถ้าเกิดกลางที่ย่านเสียงกลางเอ่อ เอ่อวอเอ่อนะ volume เป็นกลางเนี่ยจะเป็นจะเป็นโทนประมาณนี้คราวนี้ถ้าเกิดลองอ่าลองลด low ก่อนก็ได้ครับ ลดมาสักเก้าโมง low ก็จะหาย ถ้าเพิ่มไปสักบ่ายสามโมงคือพูดง่ายคือต่อให้ไม่ใช้เสียงแตกเลยอะครับ ไอ้สองปุ่มนี้ก็สามารถเป็นเป็น preamp ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ เปิดสุดเลยสิคราวนี้อาไปดูย่านเสียงแหลมบ้างนะครับเสียงแหลมนะครับ ที่ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดเพิ่มแหลมอยากจะเพิ่มแหลมก็อาจจะเพิ่มสักบ่ายสาม ปรับเพิ่มสุดเลย คราวนี้ถ้าอยากจะลดมันก็มันก็จะคล้ายๆตอนการทำงานของย่านโลเหมือนกันก็ไม่มีอะไร คราวนี้ไปดูตรงสวิตช์สามทางสีเขียวข้างบนเนี่ยครับ อันนี้เป็นย่านของเสียงกลางนะครับเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราตอนนี้ผมใช้แก๊กตรงกลางอยู่โทนก็จะประมาณนี้ คราวนี้ตบไปเป็นแก๊กสวิตช์บนด้านบนนะครับตบขึ้น อันนี้รู้สึกว่ามันจะชัดขึ้นนะครับ คราวนี้ พอตบลงนะครับเสียง ย่านกลางมันจะไม่มันจะเขาเรียกมันจะ มันจะไม่พุ่งเท่าเดิมแล้วก็มันจะทำให้แบบไม่บาดหูเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เลือกตามที่ชอบแล้วกันแต่ว่าส่วนตัวผมว่า กลางๆน่าจะดีแล้วปรับที่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้อ่ามาดูที่ Drive เลยแล้วกันเพราะว่าอันนี้เป็นเป็น pedal ที่เด่นย่านเสียงเสียง overdrive เนาะคราวนี้ตอนนี้ drive มันปิดอยู่นะครับลองเปิดขึ้นมาสัก สักเก้าโมงแล้วกันเป็น เป็น bomb track เป็นเป็น bassline เพลง bomb track เหมือนเดิมเนาะ โอเคก็จะก้าวร้าวขึ้นนะครับ สักเที่ยงเลย อ่าสามโมง คราวนี้เปิดสุดเลย อันนี้มันจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดโทนเลยคราวนี้เดี๋ยวผมเลือกอ่า drive ไปที่กลางแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวดูว่าพอขยับโทนขึ้นมาแล้วมัน มี การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมเอาโทนขึ้นมาที่สักเก้าโมงเช้านะครับ เที่ยง บ่ายสามโมงครับ สุดเลย คราวนี้มันไดร์กับ โทนเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กัน ถ้าเกิดผมเพิ่มไดร์ขึ้นมาอีก มันก็จะแสบ กระเพาะมากกว่าเดิมนะครับ ลองดู อ๋อไม่ใช่ มันจะสัมพันธ์กับตัว blend มากกว่า โทษทีครับ ลองดูที่ blend ซิ สมมติทุกอย่างผมเลือกไปที่เที่ยงแล้วกันนะครับ แล้วมาดูตู้ว่าถ้าเพิ่ม blend จะเป็นไง ตอนนี้เราปิดปิด blend อยู่ blend ขึ้นมาที่เก้าโมงเช้า อ่า มันจะเริ่มแตกแล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็นการเพิ่มเสียง overdrive อย่างชัดเจนมากกว่านะครับ เที่ยง ว้า มาแล้ว เป็น glam rock นิดหนึ่ง ค่ะ blend ไปที่บ่ายสามนะครับ เสียงผมเสียงพูดแตกด้วย เพราะว่าเป็นสัญญาณเดียวกัน เสียงพูดก็จะแตกไปอีกนะครับ คราวนี้ทนฟังเสียงพูดแตกๆหน่อยนะครับ เพราะผมใช้สัญญาณเดียวกับเอฟเฟกต์นะครับ คราวนี้ สัญญาณของ ย่านเสียง อี คิว ของเสียงแตกก็ทำเป็นสามย่านอีก ก็จะมี dry แล้วก็กับ dist แล้วก็ input กลาง นี่เป็นกลางอยู่ ถ้าเราปรับเป็น dist นะครับ จะเป็นประมาณนี้ เป็น dry คราวนี้ผมจะปรับเป็นโทนแบบที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือปิด blend ไปเลย อ่านี่คือโทนที่ผมชอบที่สุดนะครับ คือปิด blend ปิด drive ปิดโทน ใช้แค่ อี คิว ของสองตัวนี้ก็ทำงานได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ล้อเล่นนะ แต่จริงๆ ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แนวนี้จริงๆ ก็น่าจะเหมาะกับพวกสาย rocker นิดนึงนะครับ ก็ถ้าสนใจครับก็ติดต่อไปที่ร้าน Rock Planet ได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ก้อนนิดเดียวนะครับ พลังงานมหาศาลเหลือล้นเหลือล้นนะครับ ผมเองก็ยังงงๆอยู่แต่เสียงดีจริงๆนะครับ ก็เหมาะกับดนตรีทุกสไตล์นะครับ ถ้าสนใจนะครับสินค้าของ Electro-Harmonix นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Battalion หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็ติดต่อไปที่ Rock Planet นะครับ Central World ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย